ก็เคยเล่าไปคร่าวๆแล้วที่ช่องค่ะ ก็เซอร์ไพรส์จริงๆ เป็นแบบไม่ได้ plan นะก็ อยากเซอร์ไพรส์ก็ happy ค่ะ happy มากแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะ
จริงๆมีสัญญาณมาก่อนไหมก่อนหน้านั้นแบบเขาเออมีท่าทีอะไรยังไงอะไร
ไม่มีเลยคือทริปนี้นางก็แบบเหมือนบินตามไปเพื่อเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเลย
ค่ะ ตอนนั้นเขาพูดว่าอะไรจำได้ไหมคะ
เออ
เขาอึ้งค่ะจำได้แบบเหมือนเขาบอกว่าหนูให้เขาถ่ายรูปค่ะไปเดินสวนกันแล้วก็พี่โน้ตช่วยถ่ายรูปให้หน่อยแล้วก็เขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็บอกว่าอ่ะถ่ายคู่กันไหมตั้งกล้องถ่ายกันแล้วก็ถ่ายไปสองสามแชะแล้วก็นางก็คงกดอัดวิดีโอค่ะแล้วหนูก็อ่ะจัดผมจัดอะไรหันมาอีกทีเฮ้ยคุกเข่าก็ stun ค่ะพี่โน้ตก็พูดอะไรไม่ออกประมาณแบบ นานอยู่นะจนกระทั่งหนูก็มีอะไรจะพูดหรอนางก็เลยอ่ะแต่งงานกันนะแบบเบาๆเสียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างตอนที่เขาพูดว่าแบบแต่งงานกันนะ
จริงๆแพทตั้งเออ
เหมือนมันยังอึ้งอยู่อะค่ะแล้วแบบรู้ตัวอีกทีคือน้ำตาไหลพรากเลยใช่
หรอ
คำว่าหูดับอะไรอย่างนี้มันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
มันเป็นความแบบตัวชาแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ
เออแสดงว่าเราก็อาจไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
้ คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเลยค่ะ100%แบบแต่งตัวแบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดไปเดินสวนแบบ
นะ <laughs> แสดงว่านะตอนนั้น
ตลกมาก
costume ไม่พร้อม
ก็เรียกว่าธรรมชาติสุดๆค่ะธรรมชาติสุดๆ
พี่โน้ตคือตอบตกลงเลยใช่ไหม
พี่โน้ตเขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงเขาอยากจะแต่งแล้วเขาตัดสินใจแล้วว่าเป็นเวลานานเลย
คือเขาก็บอกหนูว่า เขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ขอปีนี้อีก2-3 ปีเราก็คงยังคบกันอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา happy แล้วทุกอย่างลงตัวก็อยากแล้วก็เขาก็พร้อมค่ะ
แสดงว่าเขาก็คือจะแต่งเร็วๆนี้เลยได้เลิกได้แผนได้อะไรยังไงอะ
ยังเลยค่ะคือตอนนี้หนูก็อัดละครอยู่พี่โน้ตก็อัดงานคือมันกลายเป็นที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือเริ่มดูสถานที่ค่ะแต่ว่าวันอะไรต่างๆยังไม่ลงตัว
และตัวแพทล่ะพร้อมไหมเพราะว่าจริงๆปีนี้มันก็เหมือนดูมีงานใหม่ๆเข้ามาเยอะ
เออ มีแต่โปรเจกต์
ใช่
จังหวะนี้เลยอ่ะ
คือ จังหวะถือว่าแบบทุกอย่างแบบค่อนข้างมาแบบเบียดเบียดกันเลยแต่ก็
ค่ะ
รู้สึกว่าจังหวะก็ถือว่าดีนะคะเหมือนงานก็เข้าความรักก็โอเคดี happy ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะจัดสรรเวลาให้ทุกอย่างมันไม่กระทบกันได้
สิ้นปีนี้คือทันไหมคะสิ้นปี
ได้
อุ้ยคุณพี่ไม่มีทางทันค่ะยังไม่มีวัน
นี้
เออ
เลย ปีหน้าแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบสิ้นปีหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวว่า
ปีนี้ จริงๆต้องรอละครเรื่องใหม่ปิดกล้องก่อนไหมคะ
ต้องค่ะเกมรักทรยศคือกำลังจะเริ่มถ่ายน่าจะเดือนสิงหากันยากว่าจะถ่ายเสร็จก็อาจจะกลางปีหน้า
อย่างเรื่องนี้เป็นการทิ้งทวนเลยไหมอ่ะ
ว้า
อย่าง
ก่อนเป็นเจ้าสาว
หนูยังอยากทำงานนะแต่ก็
อ๋อ
ไม่ทิ้งทวนหรอกค่ะหนูรู้สึกว่า
เออ
สมมุติเราแต่งงานแล้วเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็อยากปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ก็งานเรายังอยากทำแล้วหนูก็เชื่อว่าแบบพี่โน้ตแล้วก็ครอบครัวหนูก็ยังสนับสนุนให้เราทำงาน
เรียกว่าพี่โน้ตจองไว้ก่อนถูกไหมให้แหวนนี่คือจองไว้ก่อนขอแต่งงาน
ว่าเร็วไปไหม
อาจจะเป็นการจองนิดนึง
อ่า อ่า
ตัวแพทเองจริงๆเรารู้สึกว่าเร็วไปไหมด้วยวัยของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราโอเค
หนู รู้สึกว่าแต่ละคน timing ชีวิตมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ คือบางคนแต่งงานเร็ว บางคนแต่งงานช้าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความสัมพันธ์ของคนสองคน แต่ก็ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะชีวิตคู่มันยังมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ผ่านอุปสรรคไปอีกมากมาย เพราะฉะนั้นหนูก็รู้สึกว่าอ่ะก็ ถ้าเขารู้สึกมั่นใจในตัวหนูหนูก็พร้อมอะค่ะ
อย่างตลอด
อย่างวันนี้นะอย่างวันนี้มันความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมจากแฟนกำลังจะไปเป็น
ยังนะหนูยังรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเตรียมตัวมั้งมันเลยยังไม่แบบ ยังไม่ฮิตเราขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอาจจะวันจริงอาจ จะมีแบบน้ำตาคลออีกรอบ
อย่างคบกันมาหลาย ๆ ปีอย่างเงี้ยแพทรู้สึกว่าพี่โน้ตน่ารักยังไงบ้างถึงทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
มุมไหนของเขาที่เราประทับใจ
คือ หนูประทับใจโดยรวมเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเขาคือครอบครัวเขาก็ต้อนรับเรารักเราเหมือนเป็นลูกคนนึงแล้วก็พี่เขาก็แบบเสมอต้นเสมอปลายมากตั้งแต่วันแรกเขา nice กับเรายังไงเขาก็ยังดูแลเราได้ แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจุกจิกอะค่ะคือเป็นคนแบบผู้ใหญ่แล้วแหละ ก็เลยทำให้หนูแบบอ่ะโตขึ้นไปในตัว
เขินไหมคะกับคำว่าสะใภ้เล็กรังสีสิ่งพิพัฒน์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคือหนูก็แค่รู้สึกว่ามันก็แค่เป็นอีก
<laughs> เขินไหม
part หนึ่งของชีวิตแล้วกันค่ะ
เออ
ก็ happy ที่มีวันนี้
แพทขออนุญาตถามเนาะหลายคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราปราบเสืออย่างพี่โน้ตให้เป็นแมวสุดท้ายแล้วแบบอยู่ที่เราปราบ
อะไรนะอะไรนะ
ปราบเสืออย่างพี่โน้ตให้เป็นแมว
เสืออย่างพี่โน้ตให้เป็นแมวสุดท้ายแล้วอยู่ที่เรา
จริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นเสืออย่างที่เห็นในข่าวนะหนูรู้สึกว่าตัวจริงเขาแบบมีมุมน่ารักน่ารักเยอะ แต่แค่อาจจะด้วยหลายๆอย่างที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นมุมต่างๆของเขาในสื่อ
ยืนยันว่าเป็นผู้ชายมุ้งมิ้งน่ารัก
มุ้งมิงมุ้งมิงจริงๆนางมี moment แบบแบ๊วๆของนางเยอะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
คุณแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ก็ถามว่าช็อกไหมก็ช็อกไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้คือมีการพี่โนนน่าจะมีการคุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วว่าแบบอาจจะปีนี้นะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ ก็คุณแม่กับคุณพ่อหนูคือถ้าลูกรักใครเขาก็รักด้วย นั่นคือหนูว่ารู้สึกโชคดีมากๆในเรื่องความรักคือคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆทุกคนคือ support เราตลอด
แต่สำหรับแพทไม่คิดว่ามันเร็วไปใช่ไหม
จริงๆก็เขาก็บอกนะว่าเหมือนคุณพ่ออะค่ะใจหายว่าแบบเฮ้ยลูกสาวฉันจะแต่งงานแล้วเหรอแบบยังจำแบบยังรู้สึกว่าลูกเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สุดท้ายแล้วคือเขาก็เอาความสุขเราเป็นที่ตั้งคือถ้าเรา happy เขาก็ถามหนูตลอดเลยนะว่าแบบ happy ใช่ไหม if you're happy ก็เอาเลย
แสดงว่าเขาสามารถฝากชีวิตลูกสาวคนนี้ไว้กับผู้ชายคนนี้ไว้ได้
ใช่หนูว่าเขาก็เห็นความเสมอต้นเสมอปลายของพี่โน้ตเหมือนที่หนูเห็นนะคะ แล้วเขาก็คงมั่นใจขึ้นเนาะระยะเวลากาลเวลามันก็พิสูจน์คนได้
ปีหน้าแต่งเนอะ
ปีหน้า
ก็หวังว่านะคะ คือก็ไม่อยากปล่อยหลาย ๆ ปีเนาะก็ถ้าปีหน้าได้ก็ดีค่ะ
คือเราอยากเป็นคุณแม่ยังสาวเนอะ
อยากค่ะหนูอยากมีลูกก่อน 30
โอ้
จริงๆแต่
ตอนนี้เท่าไหร่
ปีนี้เท่าไหร่
กำลังจะ 25 แล้ว
โอ้โห
ใช่ มีเวลามีเวลา
ถือว่าเป็นเบญจเพสที่ดี
หรือเปล่าก็สาธุขอให้ดีเถอะสาธุ
25
25เองแต่หน้าไปแล้วไงฝรั่งลูกครึ่งมันจะแบบ
ไม่ ไม่เหมือนแพทอยู่มานานไงมันก็เลยนะโอ้
มันทำงานแต่เด็กอะ
เด็กไง
กำลังจะ 25 แล้ว
เพราะหลายคนก็มองว่าแต่งเร็วด้วยไม่ได้เร็ว
ถ้าแพท